หน่อยเจ้าภูมิใจ หรือปากกาเล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย บอกตั้งหลายครั้งแล้ว ไม่ฟังกันเลยหรือไง เห็นทีต้องดัดนิสัยกันสักหน่อยแล้ว เจ้าภูมิใจขึ้นมาหาพ่อหน่อยสิ
มีอะไรเหรอพ่อ
ดูนี่สิ ทำไมถึงเอาปากกามาเรือเล่นแบบนี้ล่ะ แล้วนี่ไส้ปากกาหายไปไหน
ไม่รู้ที่พ่อ คงอยู่แถวนี้แหละ
หาให้เจอแล้วประกอบกลับคืนให้เหมือนเดิม ถ้าพ่อกลับมาแล้วยังไม่เรียบร้อย รับรองได้โดนไม่เลี้ยวแน่
เอ๊ะ หายไปไหนแล้วนะ ก็ตอนเมื่อกี้ เราก็วางตรงนี้นี่นา
เป็นไงเจ้าภูมิใจ หาเจอหรือเปล่า
ไม่เจอครับพ่อ
แบบนี้ต้องทำไง ต้องตีหรือเปล่า
ไม่เอาครับ
ถ้างั้นต้องสัญญากับพ่อก่อน ว่าจะไม่รื้อปากกาเล่นอีก
ได้ครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ลืมปากกาเล่นอีกแล้ว
เฮ้ๆในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ เอ๊ะ นั่นเสียงอะไร เล่นอะไรอยู่เหรอ เจ้าภูมิใจ
เล่นซ่อมจักรยานครับ อ้า